ครับกับมะลิครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็อันนี้เริ่มเปิดกล้องไปคิวเดียวฮะ ภาพเด็กครับ
สำหรับมะลิเป็น
เป็นเรื่องราว
เนื้อหา
เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
ยังไงบ้างคะ
อ๋อเรื่องราวจริงก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับมะลินะฮะโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็ คือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องผจญภัยมากกว่า โดยที่มะลิเนี่ยจะโตที่ค่ายมวยแล้วก็มาเจอพวกนี้ พวกพวกในค่ายมวยแล้วก็อ่า หาวิธีฝ่าฟันไปถึง จุดมุ่งหมายคือ ต่อยมวยโอลิมปิก
อืมอ่ะถามมะลิบ้างค่ะเป็นไง
ก็เป็นการพลิก character ก็ว่าได้ค่ะเรื่องนี้เพราะว่า เป็นนักมวยด้วย แล้วก็ อ่า มันจะมีหลายหลายๆ detail ที่แบบคนอาจจะเห็นแล้วก็ว้าวเราเรายัง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเลยเอาว่าแบบเราจะเราจะแบบก็ต้องสู้เหมือนกันค่ะอย่างตอนนี้ก็มีการฝึกซ้อมมวยซ้อมแบบเยอะมากๆเลยอะค่ะเพื่อที่จะให้แบบท่ามันได้อะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เราไม่เคยต่อยมาอันนี้มันต้องเป็นอาชีพของเขาเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นต้องทำการบ้านแบบเยอะมากๆเลย
อันนี้สามคนก็คือต่อยมวยหมดเลย
ค่ะต่อยมวยกันหมด
อ่ะณิชาเป็นไงบ้าง
ค่ะก็ต้องฝึกเยอะมากแล้วก็ต้องแบบเปลี่ยน body ร่างกายด้วยเพราะว่าปกติแบบผอมมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งอย่างก็คือต้องต้องฟิตร่างกายด้วยนอกจากซ้อมมวยแล้ว
ให้มันมีกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
แม่นะคะ
ก็เหมือนพี่ๆเขาอะค่ะ ก็จากคนที่ไม่ไม่เคยไม่เคยเล่นมวย มันก็ต้องซ้อม ซ้อมทุกอย่าง ไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ ใช่ก็ต้องซ้อมหนักๆพร้อมพี่ๆเขาอะค่ะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนการออกกำลังกายจากคนที่จะเล่นเวทก็ต้องโฟกัสเรื่องแบบฟิตแบบหัวใจจะได้ ต่อยยกได้อะค่ะ
ใช่เพราะมันเหนื่อยมากจริง
เหนื่อยมาก
ถือเป็นในการเล่นภาพยนตร์ครั้งแรกด้วยของสามสาว
ใช่ เรื่องแรกค่ะที่แบบว่าลงลงจอในในโรง
ทำไมทำไมถึงแบบ character มาเป็นทั้งสามสาวนี้ได้ครับ
ไอ้ค่ะไม่ต้อง
ได้ ทำไมถึงมา
ทำไมถึงเป็นเราอะคะ
อ๋อจริงๆแล้วคือ ผมอยากจะเปลี่ยนครับ ผมอยากจะเปลี่ยนบุคลิกมากกว่าว่า คือเราเห็นคิมเบอร์ลี่ เห็นทุกคน เราเห็นความสวยงามอยู่แล้วนะตอนนี้คือเราอยากให้เห็นว่าความแข็งแกร่ง ของแต่ละคน แล้วก็ อันนึงคือ เรื่องการแสดงมากกว่านะว่าเขาปรับจาก การเล่นละครมาเล่นหนังครับ
ตอบค่ะ รับบทเป็นอะไรฮะ
ในเรื่องนี้เป็น ครูพนมครับผมก็เป็นโค้ชของคิมเบอร์รี่ เป็นโค้ชของมะลิฮะแล้วก็ทำให้มะลิเขา บอกวิธีการเดี๋ยว spoil มากไม่ได้นะ ก็มาเป็นโค้ชนะแล้วก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จ
แต่พี่ต๊อบก็คือเชี่ยวชาญในการต่อยมวยอยู่แล้วใช่ไหม
ก็เคยต่อยสมัยมัธยมกับมหาวิทยาลัย
ต่อยมวย
มวยครับ
มวยนะคะ อ่ะพี่เท่งนะคะ
จ๋า เป็นของค่ายมวย เออเป็นเป็นพ่อเป็นเป็นพ่อของของน้องน้องเจน เออแล้วก็เก็บ เก็บมะลิมาเลี้ยง แล้วก็เป้าหมายก็คือจะต้องไปโอลิมปิก แต่พ่อตัวนี้คือเรื่องนี้ค่อนข้างดราม่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน character เลย เออ
ทุกคนเปลี่ยนหมดเลย
เองมันยากไหมฮะ
อะไรนะครับ
มันยากไหมครับที่ต้องดราม่า
ผมว่าไม่ยากนะเพราะบทบทพาไปนะ เออฝากทิศน้อยโอ้ยไม่ใช่ครับฝากมะลินะครับผม
มาต้องถามนักแสดงรายล้อมมากกว่าว่า ถ่ายกับพี่เท่งเราเราจะหลุดไหม
เออไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด และอย่างเรื่องนี้เราจะเห็นเหงื่อสามสามนางฟ้าเขาเนี่ยแน่ๆเลยแหละ เหงื่อได้แน่เลย
ตอนนี้ก็เหงื่อแล้ว
และนี่ สองน้อยก็คือในวัยเด็ก ของของทีมแล้วของเจนเอ่ออันนี้จะเป็นเป็นเจนใช่ไหม เจนอันนี้เลยเป็นน้องคิม มะลิมะลินะ
สุดท้ายค่ะ ทีมตัวแทนฝาก
ก็ฝากหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะ Beautiful Fighter ค่ะ เรื่องนี้คือแบบ ทุกคนคือเต็มที่มากๆนักแสดงทุกคนคือเป็นการพลิกบทที่แบบยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็เป็นการท้าทายสำหรับทุกคนสำหรับทีมงานด้วยค่ะสำหรับต้อมด้วย ใช่ก็ฝากด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เราเยอะๆนะคะ
ไอ้เสิร์ฟภาพก่อนนะคะ เสิร์ฟภาพเสิร์ฟภาพมาเลย ว่ามาลิแล้ว เรียกกับมาลิ ห้าสี่สามสอง
มะลิ
พี่แท่งพี่แท่งด้วย
อ๋อเหรอทีมน้องจ๋านะ
จ้า